แล้วก็ใส่ พริก แกงเผ็ดนะคะพริกแกง ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะค่ะสำหรับเมนูวันนี้นะคะก็เมนูง่ายๆเหมือนกันครูตั๊กชอบทำเมนูง่ายๆแล้วก็มีประโยชน์นะคะ เนาะเพราะว่า <coughs> การที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ไม่อยากทำที่มันยุ่งยากเราก็อยากจะทำที่มันง่ายๆในการทานนะคะทานเล่นๆค่ะแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะคะอ่าวันนี้ครูตั๊กมีเมนู ทอดมันเห็ดเข็มทองมาฝาก เอฟ ซี นะคะอ่า เอฟ ซี ก็ลองไปทำทานดูนะคะง่ายๆครูตั๊กก็จะมีเทคนิคในการทำให้อร่อยนะคะว่าอ่าเทคนิคการทอดเห็ดเข็มทองทำอย่างไรถึงจะอร่อยถึงจะกรอบนะคะอ่าเรามาดูกันนะคะอ่ามาดูเครื่องปรุงก่อนค่ะอ่าก่อนอื่นที่จะขาดไม่ได้ก็คือเห็ดเข็มทองครูตั๊กซื้อเห็ดเข็มทองมาสามถุงนะคะก็จะทำหมดเลย แล้วก็อ่า พริกแกงเผ็ดนะคะพริกแกงนะคะเนี่ยค่ะพริกแกง แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะอันนี้น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มก็จะมีนี่ค่ะแตงกวาหอมแดงแล้วก็พริกชี้ฟ้า แดงนะคะเหลืองด้วยค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะเป็นน้ำจิ้มไอ้ทอดมันนะคะแล้วก็น้ำเปล่าเนี่ยค่ะน้ำตาล แล้วก็น้ำส้มเนี่ยค่ะ ครูตั๊กก็จะทำให้ดูนะคะง่ายๆ แล้วก็มีไข่ครูตั๊กใส่ไข่สองฟองแล้วก็ที่จะชูรสให้หอมก็คือ ใบ มะกรูดค่ะนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่า อ่าครูตั๊กลืมเกลือไปเกลือนิดนึงค่ะเกลือ เกลือเพื่อที่จะให้ชูรสอร่อยนะคะอ่าเกลือโอเคค่ะ เห็ดเข็มทองนะคะ อืม อ่าครูตั๊กก็จะหั่นสองเป็นสอง นั่นน่ะ สองชิ้นเลยอืมมันจะได้ไม่ยาวไปนะคะ นี่ค่ะ อืมไป พอละ ตัดเป็นสองท่อนนะคะสอง อ่าพอคุณตั๊กหั่นเสร็จเรียบร้อยคุณตั๊กจะเอาลงไปล้างค่ะ อ่าลงไปล้างนะคะ อ่าล้างเลยค่ะ อืม ล้างด้วยน้ำเปล่าก่อนนะคะ ต้องให้เห็ดเข็มทองสะเด็ดน้ำนะคะ อ่าน้ำที่สามคุณตั๊กก็จะล้างด้วยน้ำเกลือนะคะเอาเกลือใส่ลงไปค่ะ เพื่อที่จะให้เห็ดเข็มทองมันกรอบเลยนะคะให้มันสดค่ะ ค่ะ คุณตั๊กก็ล้างเห็ดเข็มทองเรียบร้อยแล้วนะให้มันสะเด็ดน้ำนะคะเนี่ยให้มันสะเด็ดน้ำก่อน ก่อนอื่น ก่อนที่จะทอดนะคะเดี๋ยวคุณตั๊กก็มาขอปรุงน้ำจิ้ม ทอดมันกันนะคะอ่าคุณตั๊กก็จะใส่น้ำนะคะ อ่าใส่น้ำนะคะ น้ำสะอาดค่ะ อ่าตามด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ อ่า ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็แล้วแต่นะคะ อ่าตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนนะคะ อ่าหนึ่งช้อนนะคะ คนจนกว่าให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ น้ำตาลทรายก็ละลายเรียบร้อยแล้วคุณตั๊กก็ปิดแก๊สแล้วให้น้ำนี่เย็นนะคะแล้วถึงจะมาปรุงใส่หอมแดงใส่พริกชี้ฟ้า ใส่แตงกวานะคะต้องให้น้ำมันเย็นก่อนนะคะค่อยจะใส่นะคะ น้ำจิ้มของ ทอดมันเห็ดไอเห็ดเข็มทองนะคะอ่าคุณตั๊กก็จะเอาวางไว้ให้มันเย็นนะคะเนี่ยค่ะละลายเรียบร้อยแล้ว นะคะหั่นแบบไม่ต้อง เล็กมากหั่นมันพอดีพอดีนะคะ บางๆหน่อย อ่าคุณตั๊กก็จะผสมแป้งทอดกรอบนะคะอ่า ไอเห็ดเข็มทองสามถุงคุณตั๊กจะใส่แป้งทอดกรอบประมาณ สักแปดช้อนนะคะกะเอานะคะ สอง อ่าคุณตั๊กใส่แปดช้อนไปก่อนถ้าว่ามันเหลวหรือยังไงก็ผสมเพิ่มเติมได้อีกนะคะแป้งทอดกรอบนะคะใส่ไข่นะคะ ใส่ไก่ไข่ไก่นะคะ สามฟองอ่าสามฟองนะคะ อืม แล้วก็ใส่ พริก แกงเผ็ดนะคะพริกแกง ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ อ่าเติมสักช้อนครึ่งก็แล้วกัน อ่า ตามด้วยเกลือ เกลือนิดนึงหยอกเกลือนิดนึงค่ะ ให้มันแค่นี้พอค่ะ จะใส่ถุงนี้ ต้องจะใส่ถุงพลาสติกนะคะขยำ ให้มันหอมนะคะ ผสมแป้งให้ได้ที่นะคะ ถ้ามันเหนียวเกินไปเราก็สามารถใส่น้ำได้นะคะ แต่คุณตั๊กขอดูก่อนค่ะ ว่าจะพอดีไหม ให้มันเหนียว เรียบร้อย ค่ะคุณตั๊กขอเติมน้ำนิดนึงนะคะใส่ ถอดถุงพอแล้วค่ะอ่าหนึ่งช้อนนะคะ อ่าให้มันเหลวๆกว่านี้นิดนึง อืม อืม อ่าต่อไปคุณตั๊กก็จะผสม อ่าเห็ดเข็มทองลงไปเลยนะคะอ่า อ่า ผสมทีละ ให้พอดีให้พอดีก่อนนะคะ อืม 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 อ่าพอก่อนค่ะแล้วก็เหลือที่เหลือก็มาผสมทีหลังค่ะแล้วก็จะเอาไปลงทอดนะคะ อ่าโอเคหอมหอม หอม ทอดมัน อ่า เพิ่มใส่อีกก็ได้ค่ะ แต่ทีเดียว ผสมทีเดียวทอดทีเดียวเลย ถ้าร้อนครูตั๊กก็จะใส่น้ำมันนะคะสำหรับทอดค่ะน้ำมันสำหรับทอด ค่ะครูตั๊กก็จะเริ่มทอดนะคะเอาตักใส่ทัพพี นะคะ เวลาทอดใช้ น้ำมันปานกลางนะคะ อืม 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 ก็จะเหลืองหอมค่ะ อืมน่าทานมากเลย เหลืองน่าอร่อย ทอดมันเห็ดเข็มทองนะคะ นะคะ หอมไหม หอมนะ
โดโด้น่าจะชอบ นี่ไม่มีเนื้อสัตว์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ดูแล้วไม่มีไม่มีเนื้อสัตว์เลยเนี่ย
เป็นเป็นนั้นก็ได้เป็นอาหารมังสวิรัติก็ได้ค่ะได้ค่ะ
เป็นอาหารมังสวิรัติ ได้ไหม ผู้รู้น้ำพริกอะไรนี่
เพราะว่ามันใส่ไข่ มังสวิรัติได้
อืมแต่เจ
ไม่ใช่เจไม่ได้
ไม่รู้ได้ไหมไม่รู้
เจไม่ได้
เพื่อนๆลองคอมเมนต์มานะฮะ ไม่รู้
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามีไข่
อืม
มันจะกรอบ อ่า ก็เหลืองไว้นะคะ สุกแล้ว อืมนะ เหลืองน่าทานค่ะ กรอบด้วยนะคะ
รอเย็นน่าจะกรอบเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
สะเด็ดน้ำมันเย็นเรียบร้อยน่าจะกรอบ
อืม ยังไม่กรอบเดี๋ยวรอแป๊บนึงให้มันแห้ง
กระทะสุดท้ายแล้วครับ ความฝันใกล้จะเป็นความจริง <laughs> สังเกตไงชิ้นแรกๆก็จะประดิษฐ์ประดอย ชิ้นเล็กชิ้นน้อย พอชิ้นหลังๆเริ่มใหญ่
ไม่ใหญ่หรอกเนี่ย
แต่มันก็ทำให้กรอบทำให้กรอบ
อืม พี่โดลองชิมดูสิอ่าชิม
มาแล้วครับ นักชิมนักชิม
จะชิม
อ่านักชิม
ตอนนี้เหลืออยู่คนเดียวโดอะไรเนี่ยอะไร
ทอดอะไร
ทอดมัน
ทอดมันลองชิมไหม
โอ้กรอบไหมโดกินช้าๆเดี๋ยว
อ๋อกรอบไหม
อืมครับ
โอ้โห
อ๋อ
มันอร่อยเหรอ
โอ้ อร่อยใช่ไหมล่ะ ชอบไหม
น้องครับ
โอเค
โด
มา
หิวยัง
อยาก
แต่เดี๋ยวเราจะกินอะไร
ทอดมัน
ทอดมันโอ้ เล็งทอดมันน่าดูอ่ะไปจัดโต๊ะจัดโต๊ะเอาน้ำแข็งใส่แก้ว
เก่งมากเล็งทอดมัน
น้ำน้ำแข็งใส่แก้ว
ฉลาดนะโด้อะเดี๋ยวหาว่าไม่ฉลาดนะจะกินทอดมัน
อืม อืม
เห็นไหม
อย่าเอาเมนูอื่นไปนะ
อืม
อ่าอย่าเมนูอื่นไปนะ โดจะกินทอดอะไรครับ ทอดมันเห็นไหมนี่เย็นแล้วนะคะ
ทอดมัน
ถึงจะใส่พวกพริกอะไรได้ นี่เย็นแล้วค่ะ
อืม
อืม
ก็น้ำจิ้มอาจาดใช่ไหมเขาเรียกอาจาดอาจาด
ใช่ใช่
อ่าตกแต่ง อย่าใส่เยอะเดี๋ยวไม่กรอบ
โดครับให้โดโดมา อ่าทอดมันเห็ดเข็มทองคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวไปทานด้วยกันค่ะ
อื มมาแล้วเนี่ยนะ
มาม่าขาหมู
อันนี้แหละแล้วมันมันมาถือดิ
มาม่าขาหมู
อ่าพี่โดถือดิ
โดถือ
อ่า
แต่ก็ยังจะกินมาม่าขาหมูอยู่ใช่ไหมเนี่ย
มาม่าขาหมู
ไม่เลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
ครับครับครับเอาเลยเนี่ย
เดี๋ยวทำให้
เดี๋ยวแม่จะอ่าอ่า
อ่ะ ดู
โดเงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อย
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
โด
หนึ่งหนึ่งสองสาม
อืม
อืม
โอเค
โอเค
ทานด้วยกันครับเพื่อนๆขึ้นโต๊ะแล้วกรอบกรอบน่ากินน่ากิน
อ่าพี่โดอ่ะ
นี่
อะไรลูก
เอาเลย
อ่าพี่โด
แบ่งแบ่งพัสสุธา
อ่า
อ่ากินนี่ก่อนนะแล้วเดี๋ยวหายเย็นแล้วค่อยกินอันนู้น
อ่าอ่าค่อยๆใส่นั้นด้วยค่ะ
นี่
อืมก่อน
เอาเลย อืม กรอบ กรอบทอดมันเห็ดเข็มทองครับเพื่อนๆครับ อืมแล้วก็น้ำอาจาดมีพริกมีแตงกวา อืม ชิมก่อน อืม
เอฟ ซี ไปทานด้วยกันนะคะ
อืม ขนาดทอดได้สักพักนึงก็ยังกรอบอยู่นะครับ
อืม กว่าจะได้กินก็ยี่สิบนาทีแล้ว
อืม
อร่อยนะพี่โจ้ อร่อยไหมครับ
ครับ
อืม
เมื่อกี้พี่โดเขาร้องขอมาม่าขาหมู
อืม
คือก็จะซื้อ
อืม
ขาหมูเฮียเออร์นะ
เออ
ไว้ แล้วก็ เอามาใส่เส้นมาม่า เพราะทำเป็นข้าวขาหมูโดคงไม่กินแน่เอาเลยโดโด
อืม
อ่ามีเรื่องที่ ครูตั๊กค้างไว้ติด เอฟ ซี ไว้ใช่ไหมเรื่องบี
อืม
ที เอส ซี แต่ว่าในฐานะที่ผมณวันนั้นนะผมเป็นผู้ไปดำเนินการนะเดี๋ยวเล่าให้เพื่อนฟังก่อน ก็คือ เอ่อ ทางท่านผอ.สมทวิน ก็มีดำรินะฮะว่าอยากจะ เอ่อเปิด รับ นักเรียนที่เป็นออทิสติก ซึ่งก็รวมทั้งโดโด้แล้วก็รวมทั้งเพื่อนๆเนี่ยให้มีสถานที่เรียนต่อ
ค่ะ
ซึ่งทุกคนเนี่ยก็จบระดับม หก มาแล้วใช่ไหมคุณ
ใช่
ตอนนี้ยิ่งมาถึงในระดับม หก เนี่ย
ยิ่งสูงขึ้น
ก็ยิ่งสูงขึ้นก็ยิ่งมี มีสถานที่ที่จะรับแล้วก็ดูแล เด็กประเภทนี้ยิ่งน้อยลงน้อยลงเพราะว่า เด็กโตขึ้นเนาะการดูแลก็ยากขึ้น แล้วก็ครูที่มีความรู้ทางทางทางด้าน ระดับชั้นที่สูงขึ้นเช่นปวช ปวส ปริญญาตรีเนี่ยแต่จะ สามารถสอนเด็กพิเศษได้ด้วยเนี่ยก็ยิ่งน้อยลง ก็เลยดำเนินการฮะ ก็จะมีกลุ่มครูที่มีความสามารถดูแลเด็กพิเศษกลุ่มหนึ่งที่มาพร้อมกับท่านผู้อำนวยการสมทวินเนี่ย แล้วก็ทางวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการและดำเนินเนี่ยก็ได้ให้สถานที่ เราก็เปิดเป็นภาควิชาการศึกษาพิเศษ ลักษณะการเรียนการสอนก็เป็นลักษณะ ห้องเรียนคู่ขนาน นะฮะเราเรียกว่าห้องเรียนคู่ขนาน ซึ่งก็ได้ทำหลักสูตรแล้วก็ได้ทำเรื่องไปถึง ทางกระทรวงศึกษาธิการ ว่าเราจะมีหลักสูตรอย่างนี้แล้วก็เปิดอย่างนี้ซึ่งเด็กพวกนี้เนี่ย ถ้าเราคัดเลือกแล้วมีศักยภาพในการเรียนร่วมได้เราก็จะให้เรียนร่วม ตอนนี้คำว่าห้องเรียนคู่ขนานเป็นยังไงนั่นก็คือพอเราดูแล้วว่า น้องๆที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ยมีศักยภาพเรียนร่วมได้ อย่างเช่นโดโด้อย่างเงี้ยแล้วก็มีเพื่อนด้วยเนี่ย เราก็ให้เขาเข้าเรียน สมัครเข้าเรียนที่พาณิชยการและดำเนินนั่นแหละครับพูดถึงเด็กโตก่อนนะเดี๋ยวเด็กเด็กเล็กก็ค่อยให้ครูตั๊กพูด สมัครเข้าไป นะฮะ แล้วก็บรรจุว่าเป็นนักเรียนคนหนึ่งนะของของของพาณิชย์และดำเนินนั่นแหละแต่ขณะเดียวกันเราก็มีสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่รองรับที่แยกต่างหากมาเรียกว่าภาควิชาการศึกษาพิเศษซึ่งเราไปสร้างไว้ที่สนามกีฬาเพราะว่าบรรยากาศจะดี ไม่มีการรบกวนของของของ สิ่งเร้า ให้กับเด็กมากอยู่กับธรรมชาติมีต้นไม้ใบหญ้าเยอะนะที่พูดที่คุณตั๊กเอ่ยถึง พี ที เอส ซี นี่แหละเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้ของเด็กพิเศษ เรียนร่วมก็คือ เอ่อ เด็กเนี่ยก็จะมีวิชาเพิ่มขึ้นจากวิชาธรรมดาที่เขาเรียนพาณิชย์กัน นั่นก็คือวิชาทักษะชีวิตแล้วก็การปรับพฤติกรรม ซึ่งเราจะต้องฝึกทักษะชีวิตและปรับพฤติกรรมซึ่งก็จะเรียนที่นี่ ในขณะเดียวกันทางพาณิชย์ดำเนินเนี่ยก็จะจัดตารางสอน แล้วก็ทำความเข้าใจกับนักเรียนปกติเนี่ยว่า
เออ
โรงเรียนเรามีภาควิชาการศึกษาพิเศษแบบนี้นะช้อน
ค่ะ
ช้อนจมต้องต้องไปเอาช้อนคันยาวมา
จำจำ
เด็กปกติเนี่ย ก็เราบอกให้เขาเออจะมีเพื่อนเราที่เป็นแบบนี้นะ เราก็ต้องช่วยกัน ซึ่งห้องเรียนคู่ขนานนั่นหมายถึงว่าเราไม่ได้เรียนทุกวันนะฮะ สัปดาห์หนึ่งก็จะประมาณสองหรือสามวันหรือเพิ่มหรือลดก็แล้วแต่ศักยภาพแล้วแต่เนื้อหาวิชา
แล้วแต่ศักยภาพ
แล้วเรียนยังไงพอถึงวันนั้น ครูที่สอนโดยปกติอยู่แล้วเป็นครูปกติทั่วไปของมัธยมเนินเนี่ย ก็ไม่ต้องหนักใจที่จะต้องว่ามีเด็กพิเศษมาเรียนอยู่ในห้องจะควบคุมห้องได้ไหมอะไรยังไง ณวันนั้นเมื่อโดโด้ไปสมมุติเป็นโดโด้นะฮะโดโด้ไปเนี่ยจะมีครูที่มีความรู้ทางด้าน
ก็จะมีครู
เด็กพิเศษเขาเรียกว่าเรียนจบทางด้านการศึกษาพิเศษมานะฮะไปด้วย แล้วเมื่อเข้าห้องเรียนนี้ แต่ที่พระเนตรเนินจะเรียนในลักษณะที่ว่ามันเป็นมันเป็นวิชาทางด้านทักษะเยอะนะฮะเช่นพิมพ์ดีดก็ไปห้องพิมพ์ดีดคอมพิวเตอร์ก็ไปห้องคอมพิวเตอร์การขายก็ไปห้องการขายวิชาการโรงแรมเนี่ยโดโด้ก็ไปเรียนอาคารการโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ใช่ว่านั่งเรียนเหมือนชั้นประถมไปเป็นห้องนะก็จะไปเดินเรียนเดินเรียน
เดินเรียน
ไปยังห้องปฏิบัติการต่างๆซึ่งครูก็จะไปนะฮะครูคนนี้ก็จะเป็นครูช่วยสอนก็จะนั่งอยู่หลังห้องครูปกติก็สอนไปเพื่อนๆณวันนั้นเพื่อนๆก็จะได้ ทางด้านการมี เขาเรียกว่าอะไรนะคุณธรรมจริยธรรมที่จะรู้นะว่าในสังคมมีบุคคลแบบนี้เพื่อให้เขาได้ช่วยเหลือผู้อื่นเขาได้คุณธรรมจริยธรรม ก็เป็นการฝึกคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเด็กปกติที่อยู่ในห้องเดียวกันก็จะประกบเพื่อนนะฮะ
เพื่อนช่วยเพื่อนนะการเรียน
เพื่อนช่วยเพื่อนนะฮะแล้วเราก็ทำความเข้าใจผู้ปกครองก็มันก็จะไม่มีเสียงร้องเรียนบอกว่าเอ๊ะฉันส่งลูกมาเรียนแต่ทำไมเอ่อเรียนเรียนเอ่อมีเด็กพิเศษซึ่งอาจจะทำให้การเรียนช้าลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เป็นแบบนั้น
ไม่มีค่ะ
ในวันนั้นเอ่อเมื่อสอนเสร็จแล้วครูที่นั่งอยู่ด้วยเนี่ยก็จะรับเอาเนื้อหาบทเรียนนั้นนะกลับไปด้วยเพราะว่าก็คงจะแน่นอนละครับว่าเด็กพิเศษเนี่ยก็คงจะเรียนไม่เท่าทันเด็กปกติ
อ๋อไม่
ครูพิเศษก็จะเอาเนื้อหานั้นนะกลับมาสอนในวันที่
ไม่ได้ไปเรียน
โดโด้ไม่ได้ไปที่นั่น
เรียนเพิ่มเติม
แต่วันที่โดโด้ไม่ได้ไปที่ไม่ได้มาเรียนที่พระดำเนินอยู่ที่ภาควิชาการศึกษาพิเศษเนี่ยก็จะมีวิชาเพิ่มเติมคือทักษะชีวิตแล้วก็วิชา
อืม
เรียกว่าปรับพฤติกรรม ปรับพฤติกรรมเนี่ยก็แล้วแต่บุคคลเลยครับคนไหนมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์แบบไหน
อ่าเป็นก้าวร้าวเป็นไฮเปอร์อะไรเงี้ยค่ะ
ก้าวร้าวหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีครูผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
ค่ะ มาสอน
เช่นเต้นหรือว่ามีมีเต้นย่องแย่งย่องแย่ง
ออกกำลังกายอ่ะ
ไม่นั่งเป็นที่อะไรเงี้ยก็จะมีวิธีการปรับพฤติกรรมโดยครูที่มีความสามารถทางด้านจบการศึกษาพิเศษมา
ค่ะ
ขณะเดียวกันทักษะชีวิตเช่นอย่างขนาดนี้เด็กบางคนโตขนาดนี้อาจจะยังใช้เงินไม่เป็นใช่ไหมคุณ
อ่าเขาก็สอน
อ่า อ่าอ่าทำครัวเนี่ยทำกับข้าวทำขนมอะไรอย่างเงี้ย และวิชาสุดท้ายเมื่อเรียนสูงขึ้นฝึกอาชีพ ฝึกอาชีพสำหรับเด็กพวกนี้ เพราะว่าแน่นอนครับ อย่างโดโด้อย่างไรเนี่ย
เมื่อจบแล้ว
คงจะไปสมัครสอบแข่งขันกพไปสมัครสอบเข้าธนาคารสมัครสอบเป็นข้าราชการตำรวจทหารอะไรเนี่ย คงสู้คนทั่วไปไม่ได้หรอก แล้วอาจจะศักยภาพไม่ถึง ดังนั้นก็เลยจะต้องมีการฝึกอาชีพสำหรับ
เด็กพิเศษ
เด็กกลุ่มนี้
อ่า
เช่นสมัยก่อนเนี่ยโดโด้เคยเรียนปลูกเห็ดนะปลูกเห็ด
ใช่
แล้วก็
เอากลับมาทำที่บ้านเอามาอ่า
ชงกาแฟ อ่า
เอามาให้แม่ทานที่บ้าน
แล้วแม้แต่การเลือก การเลือกเนี่ย เอ่อ เรียน เรียนระดับเทคโนโลยีเนี่ย ก็จะเลือกใช่ไหมฮะ เรียน เลือกเรียนคอมพิวเตอร์
อืม
หรือเรียนการขาย เลือกเรียนการโรงแรม อย่างโดโด้เนี่ยเลือกเรียนการโรงแรม
อืม
เพราะว่ามันมีส่วนหนึ่งที่ เอ่ออาจจะ
อยู่ที่นี่เหรอ
ไปทำในส่วนที่ไม่ต้องสื่อสาร เพราะโดโด้เนี่ย อย่างที่เรียนให้เพื่อนๆทราบในหลายๆคลิปว่าเขาบกพร่องการในการที่มีปฏิสัมพันธ์การสื่อสารกับผู้อื่น เขาก็เรียนเช่นจัดห้อง
ใช่จัดห้องนอนทำกับข้าวทำครัวทำห้องนอน
ทำกับข้าวทำครัว หรือ เอ่อ อย่างร้านสะดวกซื้อเนี่ย เขาก็ไม่ต้องไปอยู่ที่เคาน์เตอร์ขาย ก็จัดสินค้าเข้าเชลฟ์ต่างๆ
อ่าเชียว
นี่แหละครับ อันเนี้ยก็เป็นคร่าวๆสำหรับเนี่ย อย่างโดโด้ไปเรียนมาแล้วจบแล้ว จบปวสแล้ว ได้ใบประกาศจบวิทยาลัย โดเรียนจบที่ไหนวิทยาลัยอะไร
ที่ไหนอ่า
ดิวพันกลาง
อ่ะ พูดเงยหน้าพูดหน่อย
ดังๆค่ะ
วิทยาลัยอะไร
อ่า
วิทยาลัยเทคโนโลยีการเนิน
สาขา
การโรงแรม
เออ
อ่าสาขาการโรงแรมอ่า
การโรงแรม นะฮะ ก็แต่ว่าก็ได้ใบประกาศเหมือนเพื่อนนั่นแหละ แต่มันก็จะมี
อ่า
วงเล็บ วงเล็บของ เพราะใบรบกระทรวงจะเป็นเป็นผู้ออกให้นะฮะ
ก็ได้เหมือนเด็กปกตินั่นนะคะทุกอย่าง
เด็กปกติ แต่ก็จะมีบอกว่า เรียนโดยหลักสูตรหลักสูตรการศึกษาพิเศษ
ไม่มี ไม่ ในในในวุฒิบัตรเขาไม่มีนั้นในวุฒิบัตรจะ
ก็คือจบการโรงแรมนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าตอนสมัครอ่ะ
จบการโรงแรมสาขาการโรงแรม
ตอนสมัครอ่ะ เด็กคนนี้ก็จะมีระบุว่าอ่านะ เป็น เป็น เป็นเด็กพิเศษ เพราะว่าตอนไปเรียนต่อไปเรียนอะไรเนี่ย เช่นไปต่อปริญญาตรีเนี่ย เขาดูเขาจะได้รู้ว่าเออที่รับมาเนี่ยเป็นเด็กพิเศษนะ จะได้มีการช่วยเหลือกันเป็นพิเศษได้ อ่า เอาเข้าๆตัวนี้ก่อนนะครับ สำหรับของผม ของเด็กเล็กของครูตั๊กไปคลิปหน้านะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะยาวเกินไป
อ่า
ส่วนเพื่อนๆมีข้อคำถามอะไร เพราะว่าคิดว่าเรื่องเนี้ย เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่เป็นพ่อแม่หรือมี เด็กในปกครองที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ย
อ่าพอค่ะ
จะมีปัญหามากในเรื่องของการหาที่เรียนให้เด็ก
พอแล้วลูก
นะครับ
กินเรา
อ่า
อืม
งั้นก็คลิปนี้เท่านี้นะคุณนะ
อ่าอันนี้ได้แค่นี้
เดี๋ยวเรื่องในของชาติศึกษาสำหรับเด็กตั้งแต่อนุบาลจนถึงชั้นประถม
ปหก
เดี๋ยวครูตั๊กจะเล่าให้ฟังนะครับ
อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จะเล่าเรื่องโดโด้ต่อ
อร่อย
โปรด
ค่ะ
ไหมครูตั๊ก อ่ะ สรุปของตัวเอง
อ่าสรุปอ่าต้องถามพี่โดว่า
โปรด
ทอดมันเห็ดเข็มทองอร่อยไหม
ดวง อะไรครับ
อืม
อร่อยครับอ่าอร่อยเนาะ
อืม
ค่ะคุณตั๊กก็ฝาก เอฟ ซี นะฮะทอดมันเห็ดเข็มทองค่ะน้ำจิ้มน้ำอาจารย์นะคะก็โอเคค่ะ
อืมกรอบ
อืมมามากินให้แก
กรอบ อ่าอ่าพี่โดเอาอีกอันหนึ่งซะอ่า
อืม
คุณตั๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะให้เมนูคุณตั๊กด้วยนะคะแล้วคุณตั๊กจะทานเผื่อ
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ ที่ให้ความรักความเมตตาช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับ
อ่าสวัสดีครับพี่โด
สวัสดีครับ
กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ้าครับ
โดเห็นไหม
ครับ
ผมชอบหอมแดง
ฉันว่า ฉันจะไปเอาไอ้น้ำหวานๆมาใส่มันมันรสไม่เข้มข้น